วันนี้เรามาเก็บเห็ดกับเพื่อน เก็บใกล้ๆ เก็บที่เก่าเวลาเดิม รถเขาเยอะมากเลยเนี่ย เป็นบ้านเก่า สงสัยเขากำลังจะซ่อมแซมแน่เลย อันนี้ก็เป็นรถนอน ไม่มีคนอยู่ มีรถตู้สีแดงด้วยนะ ก็เป็นบ้านซัมเมอร์เขาแน่เลย แล้วก็มีรถแบบนี้ด้วย รถอะไรก็ไม่รู้สงสัยบ้านข้างในมันจะมีหมาเห่าใหญ่เลย Stuga เนาะ ซัม sommarstuga บ้านพักร้อน เรามาเก็บเห็ดป่าข้างในนี่ป่าลึกมาก เมื่อก่อนเขาไม่มีที่กั้น ตอนนี้เขามีที่กั้นละ รถวิ่งไม่ได้ จักรยานเดินได้ มอเตอร์ไซค์ได้ นี่ผลงานวันนี้ สองถุงแค่นี้พอละโอ้โห ขยะเยอะ <laughs> มิเกสกานี่ อันนี้ของเฮเลน
No.
เฮเลนดุนดุกติก
Ja då.
Plocka jättemycket.
Nej, det. Ta gula då om du vill ha gula. Det.
Om du vill ge mig.
Ja, ta med dem.
Om du vill inte ha.
Jag vill inte rensa dem.
Jag vill ta filma för. <laughs> Tack så mycket, Helen. เนี่ย น่าอยู่ไหม ต้นไม้แต่มันโดดเดี่ยวเดียวดายสวยดีนาง นางชอบเก็บเห็ด รอคุณหลวงมารับ เวลาก็จะสี่โมงแล้ว มันมืดไว ดูพระอาทิตย์สินี่พระอาทิตย์ อากาศดี หนาวเย็น ก็เลยมาเก็บเห็ดกัน รอรถมารับ นี่เขาจะเป็นทุ่งนา นี่สงสัยไม่มีคนอยู่หรอกรถคันนี้เป็นบ้านคนอยู่หรือบ้านซัมเมอร์ไม่รู้อะน่าจะบ้านคนนะ เพราะเขามีถังขยงถังขยะอ้าวมีคนอยู่เฮเลน ดม ดมบูแห่ได้บี้เหล่งข้อมอุด
Aha.
Jättefint.
โอเค เดี๋ยวไว้ <laughs> ว่าจะไอ้นี่รอแฟนมารับ เฮ้ย <laughs> เจ้าของบ้าน เจ้าของป่าเขาของ Kanske de äger, kanske han äger skogen här.
Måste tacka och så plocka det.
<laughs> Tack så mycket. <laughs> เราจะเดินเข้าบ้านเขากันแล้วเมื่อกี้นี้ ทางเข้าบ้านเขา ป่าสวยงาม เนี่ย ในป่าที่เรามาเก็บเห็ดกัน ลึกมาก เข้าไปอีกไกล เดินไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องจักรยาน สวยงามป่า มา ก็เห่าดีจังเลยหมา จะเห่าอะไร เนี่ยป่า เรามาเก็บเห็ด เมื่อเช้าเอาแอปเปิลมา ให้ สัตว์ป่าด้วยสองลูก เอามาโยนไว้ตรงนั้นนะ เดี๋ยวกลางคืนเขาก็ออกมาหากิน เขาก็ได้กิน เรามาเก็บเห็ดของเขา เราก็ต้องเอา อาหารของเรามาให้เขาบ้างผลไม้ ที่เราไม่กิน เพราะว่าเห็ดนี่คือเป็นอาหารของสัตว์ป่า ขอบคุณนะคะ เจ้าของป่าที่ให้เก็บเห็ด ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ดูดิ บ้านน่าอยู่นะ พูดถึงเงียบดี โอเคนะจ๊ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอจบกัน แค่นี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ไม่ค่อยได้ถ่ายทำคลิปค่ะ เพราะว่าไปทำงาน แล้วว่างแค่เสาร์อาทิตย์ถึงจะมีเวลาเข้าป่าเก็บเห็ดนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้มีคลิปใหม่ๆอะไรก็จะลงให้ดูนะจ๊ะทุกคน คิดถึงนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ